Sonore Interactive Whiteboard เป็นกระดานที่ใช้การสัมผัสในระบบทัชสกรีน โดยใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดเข้ามาร่วมในการใช้งาน Sonore Interactive Whiteboard ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการสัมผัส เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงานสอน การนำเสนองาน การฝึกอบรม ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยสามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ สื่อการเรียนการสอน สื่อมัลติมีเดียได้หลากหลายนะคะ ขั้นตอนในการติดตั้งกระดาน Sonore Interactive Whiteboard นะคะ ก็เริ่มจากการติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ ผ่านพอร์ต USB นะคะ เชื่อมต่อกระดาน Interactive Whiteboard เข้ากับสาย USB หลังจากนั้นก็ติดตั้งโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เชื่อมสาย VGA เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ และจะฉายภาพไปที่กระดาน Interactive Whiteboard ของเราค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสาธิตถึงการติดตั้งซอฟต์แวร์ DrawView นะคะ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ ติดตั้งมากับกระดาน Interactive Whiteboard โดยเฉพาะนะคะ ซอฟต์แวร์นี้นะคะ ก็จะมีการติดตั้งโดยการใส่แผ่น CD ดังรูปเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ Copy ข้อมูลนะคะ ลงมาที่จอ Display หน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็เลือก iBoard นะคะนำออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งโดยการกดดับเบิลคลิกอีกครั้งค่ะ Yes นะคะ สามารถเลือกภาษาได้หลากหลายนะคะ อย่างตอนนี้เขาเลือกภาษาไทยค่ะ กดต่อไปนะคะ ว่าคอมพิวเตอร์ของท่านในระบบอะไรนะคะ ในที่นี้เป็น Windows 7 32 บิต เราก็เลือกตรงนี้นะคะ ติดตั้งเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้เราก็กด cancel นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งซอฟต์แวร์ DrawView ขึ้นที่คอมพิวเตอร์ของท่านแล้วนะคะ ก็จะได้ shortcut สั้นๆ ซึ่งชื่อว่า DrawView แล้วก็ shortcut IBD Saver นะคะ ให้ท่านเสียบสายนะคะ เสียบปลั๊ก USB เชื่อมต่อที่คอมพิวเตอร์ของท่านผ่านพอร์ต USB นะคะ หลังจากเสียบสายแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ IBD Saver นะคะ ถ้าคลิกไม่ออกก็มาคลิกที่มุมด้านล่างขวามือได้นะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะคะ เปิดใช้อัตโนมัตินะคะ เลือกเปิดใช้อัตโนมัติทุกครั้งนะคะ แล้วก็เลือกตั้งสัมผัสหน้าจอทุกครั้งนะคะ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับกระดาน Interactive Whiteboard จะต้องมีการทำ Calibrate ทุกครั้งนะคะสำหรับการสัมผัสหน้าจอ ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ท่านสัมผัสที่จุดทุกมุมนะคะ 1 ทีละมุมนะคะ 4 จุด